Sportster สี่สิบแปด คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ วิ่ง สองหมื่น เป็นตัวหายากนะครับ ตัวสุดท้ายนะ มากับของแต่งจัดเต็มพร้อมใช้งานเลยอ่าเดี๋ยวมาของแต่งกันนิดนึงนะครับ เริ่มจากท่อนะครับ ท่อ Vance and Hines Big Radius Black นะครับ เสียงเล้าๆเลยแบบกองคู่ใจ Roland Sands ครับ อ่าตัวนี้มี handlebar มาด้วย ขับขี่สะดวกสบายง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ยางหน้าหลังจากศูนย์เหลือๆเอ้ยยางหน้าหลังแมชลินนะครับ มิชลิน ดอกยางเหลือๆเลย ตัวโช้คใหม่ๆกริบๆตัวเครื่องใสๆใหม่ๆนะครับ โอเค แล้วก็มีการ์ดไฟหน้า หล่อๆเลยครับ ใครหา สี่สิบแปด ใช้งานอยู่ คันนี้ตอบโจทย์มากครับ ดูตัวเครื่องฝั่งนี้กันนิดนึง ใหม่ๆ ใสๆอ่า มาดูด้านบนนะครับ สวยงามนะครับเดี๋ยวพามาดูเลขไมล์กันหน่อย เลขไมล์สองหมื่นกับสามร้อยยี่สิบห้ากิโลนะครับ ทีนี้มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะ โอ้โห ลั่นๆเล้าๆนะ โอเค ส่วนเจ้าคันนี้นะครับ เราเปิดไว้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รายละเอียดตัวรถผมแปะไว้ด้านล่างแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ